วันนี้เราจะมารีวิวแล้วก็ลองเล่นครับ นี่ฮะ Pokemon Classic Edition CV-S Prologue of Adventure จาก Blokees นี่ อ่ะให้ดูแพ็กเกจกันก่อนนี่ครับด้านหน้าฮะนี่มีน้องฮิโตคังเงะฮะอีบุยนะฮะปิกาจูนะฮะจำชื่อไม่ได้ฮะรุ่นใหม่ๆนี้จำชื่อไม่ได้แล้วฮะ <laughs> โกดักนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูชื่อข้างในกันอีกทีด้านหน้าตรงนี้มีชื่อบอกไหมเอ้านี่ไงมีชื่อแต่เป็นชื่อภาษาอังกฤษทุกคนเออเนี่ยไม่ชอบชื่ออังกฤษเลยทุกคนไม่ขอเรียกอังกฤษได้ไหมเออมาแกะออกอ่านี่ออกมาเป็นแบบนี้ฮะไม่ค่อยสวยนิดนึงอย่าไปสนใจนะฮะ <laughs> นี่หกตัวละครทุกคนโอ้แปลว่าเราไม่ต้องจุ่มไม่ต้องสุ่มเลยมีหกตัวละครอย่างนี้เลยขอเริ่มที่ขวัญใจประชาชีอย่างปิกาจู ขอเรียกปิกาจูนะไม่อยากเรียกพิคาชูเลยนะฮะ <laughs> นี่ฮะปิกาปิกานะครับนี่หน้าแพ็กเกจเป็นแบบนี้ฮะอ่าปั๊บนี่ด้านหลังเป็นอย่างนี้โอ้เขามีเหมือนพื้นมีอะไรด้วยนะทุกคนมาแกะกันนะฮะและประกอบไปเลยทีเดียวทีละตัวเลย อ่ะ ออกมานี่มีส่วนนี้ส่วนหัวทุกคน มีการ์ด การ์ดปิกาจูนะฮะ เด็กๆสมัยนี้น่าจะเรียกพิคาชูเนาะนะครับแต่ถ้ามันเรียกตามญี่ปุ่นจริงมันคือปิกาจูนะทุกคนนี่มีฐานอ่าสวยจังนะครับอันนี้เป็นคู่มือนะฮะคู่มือ <laughs> นี่สวยสวยสวยนี่สวยสวยมากแล้วก็สอนวิธีประกอบ ไม่น่ายากฮะน่าจะง่ายมากเลยฮะป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับมาลองดูกันทุกคนเวลาติดเนี่ยอาจจะต้องระวังรูนิดนึงนะโหแล้วโคตรหนึบเลย <laughs> โอ้ my god โหแล้วพี่ลูแมนเป็นคนที่แบบติดสติกเกอร์เบี้ยวมากเลยตายละคือรูมันเยอะมากแต่ว่ารูที่เราใช้จริงๆในฐานเนี่ยมันไม่ได้ใช้ทุกรูนะอะอย่างเงี้ยคือติดพอดี อันนี้พอดีแหละนะครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวพลิกให้ดูว่ารูจริงๆเนี่ยอ่ะมารูจริงๆมันเยอะนะฮะรูจริงๆมันเยอะแต่ว่ามันไม่ได้ใช้ทุกรูเขาไม่ได้เจาะไว้ให้ทุกรูแบบนี้โอเคเดี๋ยวเรามาประกอบปิกาจูง่ายมากทุกคนดูตามคู่มือเลยอ่ะมันไม่มีอะไรที่แบบว่าน่ากลัวมาก เหมือนไรเดอร์ที่เราเคยทำมาเนาะ เนี่ยได้แล้วปิกาจู ประกอบไม่กี่เปาะแปะเองทุกคนอ่าหูน้องขึ้นลงได้เนี่ยแขนขยับได้ หมุนหมุนหมุนได้ นะฮะ หาง โบกสะบัดได้นะ โยกได้ โอ้ยขาไม่ได้ขาไม่ได้ปิกาจูดิ้นนะทุกคนเมื่อกี้ต่อมาก็ฐานเนาะเราก็ setting เอาที่ที่เหมาะสมนะบอกกำแพงมันจะมีกำแพงต้องประกอบนิดนึงฮะกำแพงเป็นสองส่วนนี้ ประกอบให้เหลือส่วนเดียวนี้เขาให้ล็อกขา อ่า อ่าตรงนี้มันจะล็อกขาปิกาจูอย่างนี้แล้วก็อ่าลอง setting เลยอยู่ตรงนี้ เงี้ยเหรอ <laughs> จริงๆพี่แมนรู้สึกว่ามันมันมันแล้วแต่เรานะอยากจะ setting ยังไงเออมันไม่ได้แบบไม่จำเป็นต้องเหมือนตามภาพอะเซตอย่างนี้ก็ได้มันอยู่ที่เราเซตนะจริงๆไม่ต้องแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องตามคู่มือเป๊ะก็ได้เออเพราะว่าช่องรูให้เสียบแบบมันมีเยอะทุกคนอ่าอยู่ที่เรา setting เลยนะครับอ่ะไปตัวต่อไปกัน นี่พี่แมนชอบตัวนี้ที่สุดในเซตนี้เพราะว่าชอบฮิโตคังเงะนะฮะฮิโตคังเงะปล่อยไฟได้ด้วยว้าวน่ารักนะมาแกะดูกันอันนี้การ์ด คู่มือ ห่อหนึ่งมีฐาน ฮิโตคังเงะเสร็จแล้วอาปากได้ด้วยนะ เย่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 น่ารักจังให้ล็อกขาเหมือนเดิมฮะนี่ล็อกขาอ๋อนี่เป็นรูปไฟประกอบกัน นี่อาปากมาอ่าอ่ะแล้วเราก็ ติดตั้งไฟไว้ตรง ไหนวะพี่โน้ตฮิโตคังเงะพ่นไฟ ทำถูกเปล่าไม่รู้ <laughs> เออน่าจะพอได้แหละนี่ฮิโตคังเงะขยับแขนได้นะทุกคน แขนขยับได้หางก็ขยับได้ขอขออนุญาตเอาออกออกจากฐานก่อน ไม่ได้ขยับให้ดูเลยนะนี่ หางหมุนอย่างนี้ได้เลยนะด็อกแดกด็อกแดกปากอ้าได้ทำให้ดูแล้วเนาะขาเขอขยับได้ขยับได้เยอะกว่าปิกาจูฮะกระถานเดียว พ่นไฟฮะอืมทำถูกเปล่าก็ไม่รู้นะน่าจะถูกแหละน่ารักมาต่อกันที่อีบุย หรือบ้านเราบางคนเรียกอีบุยนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าถ้าจะเรียกตามญี่ปุ่นมันคืออีบุยถ้าจะเรียกตามฝรั่งมันคืออีวีหรืออีวีก็ได้นะฮะแต่ชื่อไทยบ้านเราไปเอาอีบุยกับอีวีหรืออีวีมารวมกันเป็นอีบุยเฉยเลยด้านหลัง การ์ดครับ คู่มือ สนามมีชิ้นส่วน แผงคอนี่นะ ใส่ลงไปอันนี้ลงก่อนส่วนหนึ่งปั๊บนะฮะแบบนี้ ค่อยใส่หัวอ่าแบบนี้ตอนนี้หางตัวนี้กระจุ่มกระจิ๋มน่ารักมากเลยทุกคน <laughs> ใส่หางผู้กันเขาลงไปนี่เสร็จแล้วอีบุย อีบุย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 หูใครกระดิกได้นะทุกคนนี่หูขึ้นลงได้หางก็หมุนได้หางหมุนได้ขาเนี่ย ไอ้ตรงขาหลังเนี่ยจะขยับได้แค่นิดหน่อยเท่านั้นเองมาดูฐานกันจะติดไงดีนะเนี่ยหรอติดข้างหน้าเนี่ยหรอ ไอ้นี่ครับอีวุยน่ารักทุกตัวเลยอ่ะต่อมาโคดักอ่าโคดักโคดักโคดักมา อ่ะนี่ฮะ ของข้างใน การ์ด คู่มือ ฐาน ตลกอ่ะอันเนี้ย <laughs> ตลกน่ารัก ตัวอ้วนมาก เยี่ยวหัวได้เงงเงงเงงเงขยับแขนได้เงงเงงเงงอ่าอ่าแขนได้โอ้ขยับแขนได้เยอะมากฮะเท้าหมุนซ้ายขวาได้อ่ะนี่ฮะเงกกึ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 กสงสัยเอองงทำอะไรผิดนี่อ่ะไปอีกหนึ่งตัวไปกันต่อต่อมาตัวนี้ครับชื่อญี่ปุ่นชื่ออะไรนะทุกคนคอมเมนต์บอกหน่อยใช่ลูริโอหรืออะไรสักอย่างไหมนะฮะไปดูกัน นี่ฮะของข้างใน นี่ตัวการ์ด คู่มือ ฐาน อ่ะนี่ตัวน้องเสร็จแล้วฮะนี่หูขยับได้แขนก็ขยับได้เยอะเลยขยับได้เยอะอ่าหลุดง่ายมากขยับได้เยอะนะฮะขาก็ขยับได้เยอะ ขยับได้เยอะมาก หางขยับได้เยอะ ต่อกับสเตเดียม แบบนี้เหรอ <laughs> ปล่อยพลังใช่ไหมทำถูกไหมตัวสุดท้ายน้องแมวเหมียวนะฮะแมวเหมียวเขียวๆเงานะฮะนี่ชิ้นส่วนน้องการ์ดน้อง คู่มือฐาน แมว นี่ น่ารักหุบขาอย่างเงี้ยเลยนะนี่หุบขาขาขยับได้เยอะฮะเดินหน้าหุบขาอะไรเงี้ยเยอะมากหัวซ้ายขวาได้ ได้ไหมฮะนี่ครับเนี่ยฮะประกอบเสร็จหมดทุกตัวแล้วโอ้โหน่ารักน่ารักหมดเลยหัวถ้าใครเป็นแฟนโปเกมอนน่าจะฟินต่อไม่ยากด้วยเด็กๆเล่นได้เลยฮะกับพ่อกับแม่เนี่ยใช้เวลาร่วมกันสนุกสนานฮะน่ารักแล้วฐานเขาอ่ะมันสามารถปรับแต่งเห็นไหมเนี่ยช่องมันเยอะทุกคนเนี่ยช่องมันเยอะมันสามารถแบบว่าขยับเป็นช่องไหนอะไรยังไงได้หมดเลยนะฮะทุกตัวเนี่ยฐานหรือแม้แต่เอาของของตัวละครนี้ไปเสียบตัวละครนี้ยังได้เลยนะเวลาเรามีหลายๆตัวเนี่ยแล้วเอานู่นนี่นั่นมาปรับแต่งร่วมกันได้หมดเลยโหน่ารักมากเลยยังไงใครสนใจลองหาดูตามร้านกล่องจุ่มนะครับมันน่าจะมีนะฮะราคาเท่าไหร่อันนี้ไม่รู้จริงไม่รู้แต่ละร้านลองไปหาดูกันนะครับผมนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับกับนี่เลยฮะลายโปเกมอนจากบล็อกคีสตัวนี้น่ารักมาก